เช้านี้แม่ยายศรียังคุมล้างไหไม่แล้วเสร็จ ทำให้ไก่แม่ลูกอ่อนของแก หลุดจากเล้ามาหากินในสวนผักของคุณนายอแมนดา มันพากันมองหาบะเขียเคียสุกเหิม ถ้าหน่วยไหนออกสีแดงจากหน่อย มันจะพากันไปจิกกิน หลังจากพากันลักกินบะเขียเคียสุกจนหมดแล้ว มันก็พาลูกมาเขี่ยคอกๆอยู่ตรงนี้ เพื่อหากินมดกินแมงตามประสาไก่ทั่วไป แม่ไก่ จะทำหน้าที่เป็นครูฝึก สอนให้ลูกมันรู้จักการหากินเอง เมื่อได้เรียนรู้จากแม่ พวกมันจะเริ่มทำตาม เลียนแบบ นี่ถือเป็นการสั่งสอน ถ่ายทอดประสบการณ์ในการใช้ชีวิตของสัตว์จากแม่สู่ลูกในธรรมชาติ ก่อนที่ลูกไก่หลายตัว จะถูกจอนฟอนมาลักกิน ในขณะที่แม่ไก่ก็จะถูกนำไปต้มในเวลาต่อไป